แห่ไลค์ เจ็ดพัน กว่าคน วีวิโอเลตโผล่เมนกลางเฟซเบียร์เดอะวอยซ์ล่าสุด จากกรณีเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงกรณีภาพหลุดโดยระบุว่า เบียร์ขออธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบรวดเดียวในโพสต์นี้เลยโดยแยกตามประเด็นไว้ให้ทั้งหมดแล้ว และจะไม่ตอบคำถามใดๆเพิ่มเติมในคอมเมนต์ต้องขอโทษด้วยที่ออกมาเคลื่อนไหวช้าเนื่องจากต้องให้เวลากับการทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะไม่ให้มีผลต่อรูปคดีหรือการดำเนินการของตำรวจ การรับรู้เรื่องราวช่วงหลายๆวันก่อนหน้านี้เบียร์ได้รับข้อความว่ามีคนนำภาพของเบียร์ไปขายทางแอปพลิเคชันหนึ่ง ซึ่งในครั้งแรกที่เห็นข้อความก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากนักเพราะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพหลอกให้กดลิงก์ แต่หลังจากนั้นก็มีข้อความเข้ามาด้วยใจความเดียวกันอีกหลายๆครั้งและหลายช่องทาง รวมไปถึงอีเมลส่วนตัวด้วยซึ่งภาพดังกล่าวนั้นมีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาท ราคาภาพอย่างเดียวไม่ใช่คลิป การตรวจสอบยืนยัน วันนี้เบียร์ได้ดูภาพและคลิปทั้งหมดแล้ว จะขอบอกทุกคนว่าภาพและคลิปดังกล่าวเป็นเบียร์เองจริงๆและเบียร์รู้ว่าใครเป็นคนทำ เพราะหลังจากที่มีคนช่วยหาภาพมาให้ดู เบียร์เองก็รู้ได้ในทันทีว่าสถานที่และช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นตอนคบหากับใคร ซึ่งในภาพนั้นค่อนข้างจะชัดเจนและปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่ตัวเองค่ะ ดังนั้นไม่ต้องนำภาพไหนมาปะติดปะต่อหรือเทียบกันอีกแล้ว นั่นเบียร์เองยอมรับตรงนี้เลย บุคคลที่ถ่ายสถานที่ในคลิปและภาพส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่บ้านหลังเก่าของเบียร์ช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ บุคคลที่ถ่ายภาพคือแฟนเก่าของเบียร์เอง เป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในวงการเกม หรือวงการเพลง หรือวงการบันเทิง เลย ดังนั้นเบียร์อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งโจมตีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ต้องขอโทษทั้ง ท็อป วาน้อย ไฮ และพี่คัตโตะด้วยที่ทำให้เดือดร้อนโดนต่อว่าให้เสียหาย ความรู้สึกต่อเรื่องนี้ เอาจริงๆในตอนนั้นเบียร์คิดว่าเรื่องการถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปนั้นเป็นเรื่องของรสนิยมเฉพาะบุคคล ซึ่งเป็นการตกลงยินยอมของคนสองคนในขณะนั้น เพียงแต่บางภาพที่หลุดออกมาเป็นการแอบถ่าย ที่ไม่ได้รู้ตัวรวมๆกันอยู่ด้วย แต่เบียร์จะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ เบียร์รู้สึกว่าความผิดพลาดเดียวคือตัวเบียร์เองไม่ได้รอบคอบมากพอที่จะจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นและให้มอ อั้นจบไปในช่วงก่อนหน้านี้จากการคบหาใครคนหนึ่งแล้วมีการเลิกรากันไป ถ้าย้อนเวลากลับไปได้คงจะมีการพูดคุยให้ลบทิ้งทั้งหมดเพราะไฟล์อยู่ที่เขา เขาเป็นคนถ่ายไว้ ในกระทำดังกล่าวภาพบางภาพไม่ได้มีการบังคับแต่เป็นการยินยอมเพราะความไว้ใจของเบียร์เองที่มอบให้เขาค่ะ เพราะเราคบกันรักกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบคู่รักอื่นๆทั่วไป ซึ่งเราก็เลี้ยงหมาด้วยกันมีความสุขดี ที่ผ่านมาเขาก็ดูแลเบียร์อย่างดีมาตลอด ตอนที่รู้เรื่องนี้ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเขาที่ทำด้วยซ้ำ ไม่เคยคิดว่าการที่เรามอบความไว้ใจให้คนที่เรารัก มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเบียร์ได้ขนาดนี้ เหตุผลของการถ่ายและเหตุผลของคนที่ทำ เรื่องความสัมพันธ์บางอย่างของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปนะตอนที่คบกันเราก็ดูแลกัน เติมเต็มกันในส่วนที่ขาดหรือส่วนที่ต้องการอย่างเต็มที่ เพื่อให้ชีวิตคู่มันมีสีสันมันราบรื่น ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนมีวาทศิลป์ในการพูดอย่างมากที่จะโน้มน้าวให้เราทำตาม เรื่องนี้ไม่ขอโทษใครเลย เพราะในตอนนั้นเราก็หลงเชื่อเขาเอง แต่พอวันหนึ่งที่เราตัดสินใจไม่ไปต่อ เราเลิกรากันไปซึ่งก็นานประมาณหนึ่งแล้วเขายังคงแสดงความห่วงใยถามไถ่บ้างบางโอกาสอยู่เลย เพียงแต่เราไม่ได้ตอบกลับอะไรมากมาย เพราะเกรงใจความสัมพันธ์ที่เป็นปัจจุบันมากกว่า จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเบียร์ก็คงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นทั้ง อดีตและความจริง ณ ปัจจุบันเขาก็ทำการบล็อกเบียร์ทุกช่องทางไปแล้ว มีแค่ช่องทางร้านธุรกิจของเขาที่ยังคงอยู่ ซึ่งเบียร์คงไม่ถามเหตุผลว่าที่เขาปล่อยภาพพวกนี้ออกมาเขาต้องการอะไร อาจจะเป็นเงินก็ได้อันนี้เบียร์ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตอนที่คบกันก็มีการบ่นเรื่องปัญหาการเงินบ่อยครั้ง และรูปที่ปล่อยออกมาก็เริ่มจากการขายในราคาที่แพงมากๆด้วย พฤติกรรมของบุคคลที่ทำเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ เบียร์ไม่ใช่คนแรกที่เขากระทำแบบนี้ มีพฤติกรรมชอบยกมือถือขึ้นมาคล้ายกับว่าเล่นมือถือเฉยๆ แต่จริงๆแอบถ่ายบ่อยครั้งพอถามก็บอกว่าไม่มีอะไร หากถูกจับได้ว่าการถ่ายก็จะทำทีเป็นลบ แต่อาจจะอัปโหลดบนคลาวด์เรียบร้อยแล้ว มีปัญหาเรื่องการเงินบางทีครั้งก็ชอบหยิบยืมแล้วทำเป็นลืมที่จะคืน มีการร้องขอให้ทำท่ายั่วยวนเวลาที่พูดคุยผ่านทางวิดีโอคอล ขอโทษ เบียร์เองต้องยอมรับว่ากระแสที่เกิดขึ้นมันอาจจะกระทบงานที่กำลังจะเกิดในเร็วๆนี้ของเบียร์ ซึ่งก็กังวลค่อนข้างมากเพราะมีหลายงานที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นผู้จัดหรือนักแสดงท่านอื่นๆแบรนด์สินค้าต่างๆรวมถึงบุคคลที่โดนเข้าใจผิดเบียร์ต้องขอโทษทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เบียร์ยินดีรับความผิดพลาดนี้ไว้เองทุกประการค่ะการแก้ไข ต่อจากนี้เบียร์เองจะรอบคอบและระมัดระวังมากขึ้นในทุกๆอย่างของชีวิต ไม่ให้ทุกคนต้องผิดหวังหรือได้รับผลกระทบจากเรื่องความสัมพันธ์ของเบียร์อีกในอนาคตค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เบียร์ก็ได้รับบทเรียนแล้วว่าไม่ควรไว้ใจใครทั้งนั้น ในอนาคตก็อาจจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตใหม่ด้วย เรื่องของทนายมีบางเพจที่บอกว่าเป็นทนายเป็นคนดูแลคดีเรื่องดังกล่าวคือโกหกทั้งนั้น คนที่หลงเชื่อเพราะไม่รู้ก็ไม่เป็นไร คนที่รู้อยู่แล้วก็ยังจงใจซ้ำเติมไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงเหมือนกัน เรื่องของคอมเมนต์ใครจะวิจารณ์อะไรถ้าเป็นการติเพื่อก่อเบียร์จะขอน้อมรับไว้เพื่อปรับปรุง แค่ขอให้ละเว้นเรื่องครอบครัวและบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่อย่าลืมข้อกฎหมายบางอย่างไปว่าแค่การแชร์คุณก็อาจถูกฟ้องดำเนินคดีได้ คอมเมนต์ที่จะพิมพ์อะไรลงไปวันนี้คุณอาจจะสนุกสะใจสมน้ำหน้าเบียร์ไม่ตอบกลับ แต่อย่าลืมว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเบียร์ได้ วันหนึ่งก็อาจเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวคุณก็ได้ไม่ว่าจะชายหรือหญิง มันไม่มีใครสมควรเจอเรื่องแบบนี้ในชีวิตทั้งนั้น เบียร์ไม่แปลกใจที่จะเจอคอมเมนต์แนวนี้จากผู้ชายแต่กับผู้หญิงด้วยกันค่อนข้างทำให้เบียร์รู้สึกว่าโลกนี้ไม่เคยใจร้ายกับใครนะ มีแต่มนุษย์ด้วยกันนี่แหละที่ร้ายที่สุดแล้วโลกยุค สองพันยี่สิบสาม แล้วทำไมการมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเซ็กผู้ชายที่ทำจะเป็นฝ่าย ได้แต่ผู้หญิงที่ทำจะเป็นฝ่ายเสียหรือเพราะมันกำหนดไว้แบบนั้น ผู้หญิงถึงต้องเป็นฝ่ายที่เสียหายตลอดทุกครั้งไปที่มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น เรื่องนี้บอกอะไรบ้างเบียร์คิดว่าพอมันเกิดขึ้นมันก็ทำให้ตัวเองและหลายๆคนระมัดระวังในความสัมพันธ์มากขึ้น ได้เห็นว่าแม้จะเลิกรากันไปนานแต่ก็อาจมีสิ่งที่หลงเหลือมากพอที่จะทำร้ายหรือทำลายชีวิตเราได้ทุกวัน เวลาและอดีตนั้นจะกลับมาเปลี่ยนเรื่องราวในปัจจุบันคนไม่เข้าใจว่าการถูกถ่ายกับการนำไปอัปโหลดมันคนละเรื่องกันความยินยอมต่างกัน คนที่ได้รับผลของการกระทำมันถูกฝั่งหรือเปล่า ทำไมคนที่ต้องอับอายไม่มือที่ยืนในสังคมถึงเป็นคนที่ถูกโพสต์อะไรแบบนี้ลงในโลกอินเทอร์เน็ต เบียร์ไม่ใช่เคสแรกหรือเคสเดียวที่เกิดขึ้นทำไมสังคมเลือกจะซ้ำเติมเรา ทำไมคนที่กระทำเรื่องแบบนี้เคสอื่นๆถึงลอยนวล ทำไมคนได้ดูต้องโอ้อวดภูมิใจ การทำลายคนอื่นมันง่ายแค่ปลายนิ้วและมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองเหรอ ทำไมส่วนใหญ่ถึง enjoy กับเรื่องแบบนี้จนไม่สนความเจ็บปวดของคนอื่น ทำไมสรรเสริญคนกระทำความผิดละเมิดคนอื่นว่าเป็นคนน่าอิจฉา เป็นผู้ใจบุญ การคบใครเป็นคนรักนั้นการให้ความไว้ใจใครสักคนอาจจะถูกหักหลังในภายหลังได้เสมอ อย่าประมาท รวมไปถึงการเสพข้อมูลผิดๆจากเพจปลอมก็ทำให้รู้ว่าสังคมสมัยนี้ยังคงไม่ใส่ใจกับการที่คนคนหนึ่งจะมีบาดแผล และมากเท่าไหร่จากการที่แชร์ข้อมูลผิดๆลงพื้นที่โซเชียลของตัวเอง เพียงเพราะอยากสนุกอยากมีส่วนร่วมกับการกระทำซ้ำเติมใครสักคนเสมอแม้ไม่แน่ใจนักว่าเรื่องนั้นจริงหรือ ไอไม่มีที่มาที่ไปอย่างไร เรื่องของเบียร์คงเป็นตัวอย่างที่ดีในการคัดกรองเพื่อนในโซเชียลครั้งใหญ่ของใครหลายๆคน จากการแชร์คอมเมนต์หรือการแสดงทัศนคติต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจึงเกิดคำแบ่งแยก ชายแท้ หญิงแท้ อย่างที่ใครเข้าใจกัน ตอนนี้เบียร์รับผิดชอบในส่วนของเบียร์แล้ว แล้วพวกคุณละได้ออกมารับผิดชอบอะไรกันบ้าง ทั้งๆที่ได้เงินจากการเอารูปไปขาย ความสนุกความสะใจยอด follow engagement ต่างๆอย่างที่ต้องการแล้ว ขอบคุณ เบียร์ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่อ่านจนจบ และขอบคุณหลายๆคนที่ออกมาให้กำลังใจ defend call out หรือกดรีพอทเสือต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับเบียร์ด้วย ขอบคุณแบรนด์สินค้าต่างๆที่แสดงความเห็นใจไม่ยกเลิกงาน ขอบคุณการช่วยเหลือทุกอย่างจากทุกคนในเรื่องนี้เบียร์ขอขอบคุณจากใจจริง รูปสวยๆเบียร์มีเยอะมากถ่ายเองอาจจะสวยกว่านี้ชัดกว่านี้ อย่าไปเสียเงินให้คนที่ละเมิดคนอื่นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเบียร์ทำเองเบียร์จะถ่ายให้สวยกว่านี้แน่นอนรับรอง คำถามอื่นๆนอกเหนือจากนี้เบียร์ขอให้ทางต้นสังกัดผู้จัดการ ทนายและทางตำรวจเป็นคนจัดการบุคคลที่ทำเรื่องนี้ต่อไป โดยในโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาแสดงความเห็นให้กำลังใจมากมาย หนึ่งในนั้นคือนักร้องชื่อดังอย่าง วี วิโอเลต วอเทียที่เข้ามาเมนระบุว่า You do not deserve any of this cannot imagine what you going through อ่านแถลงแล้วรู้เลยว่าแก strong มากเป็นกำลังใจให้นะเบียร์